ทุกๆต้นเดือนนิดซึ่งมีอาชีพรปภ.จะอาศัยรถไฟฟรีเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์เนื่องจากรายได้ต่อวันเพียง400 บาทการอาศัยรถไฟฟรีทำให้เธอประหยัดค่าโดยสารไปกลับได้ถึง100 บาทต่อครั้งแต่หากมีการจำกัดการขึ้นรถไฟฟรีเธอก็ไม่รู้ว่าคนที่มีรายได้แบบรายวันจะสามารถขึ้นรถไฟฟรีได้อีกหรือไม่
สำหรับคนมีรายได้น้อยบางคนก็ไม่มีเงินนะคะแต่ก็จำเป็นต้องเดินทางก็คงทำอะไรไม่ได้ก็คงต้องยอมรับไปแต่ก็คือ รู้สึกไม่ดีแค่นั้นแหละค่ะ อยากให้มีรถฟรีต่อไปพูดตามตรงนะคะ ทั้งรถเมล์ทั้งอะไร รถไฟละค่ะ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็แค่ทำใจ ยอมรับ แต่ก็เสียใจอยู่เหมือนกันค่ะ
เช่นเดียวกับสิริวัลแม่ค้าขายของกิฟต์ช็อปจากจังหวัดพัทลุงเธออาศัยรถไฟฟรีเดินทางไปมาระหว่างกรุงเทพและพัทลุงเดือนละไม่ต่ำกว่า5ครั้งแต่ละครั้งต้องใช้เวลาเดินทางนานกว่า15ชั่วโมงและนั่งฟรีในชั้นประหยัดแต่สิริวัลก็อดทนเพื่อลดค่าเดินทางต่อเดือนเดือนละ900บาท
เพราะว่าที่เขาทำรถไฟฟรีเนี่ยเขาเพื่อช่วยประชาชนที่เป็นคนจนไง มันมีคนที่รออยู่เยอะนะที่เขารถไฟฟรี บางทีเราดูว่าเขาไม่เดือดร้อนแต่จริงๆแล้วบางคนเขาก็เดือดร้อนนะเงินแค่100 กว่าบาทก็จริงอะค่ารถไฟแบบเนี้ย เหมือนนี้กลับชุมพรไหมถ้าเสียเงินก็จะเป็นแค่192 บาทแต่ถามว่าเขามีลูกมีอะไรเนี่ยเขาก็เดือดร้อนนะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมเสนอให้จำกัดกลุ่มผู้ใช้สิทธิ์2กลุ่มคือพระสงฆ์คนชราเด็กอายุต่ำกว่า14ปีส่วนกลุ่มผู้มีรายได้น้อยคนว่างงานนิสิตนักศึกษาจะต้องเสียค่าบริการครึ่งราคาเพราะโครงการรถไฟฟรีตลอด7ปีที่ผ่านมารัฐต้องจ่ายเงินอุดหนุนเฉลี่ยปีละ 3,660 ล้านบาทด้วยเหตุผลของการแบกรับภาระที่ขาดทุนจึงทำให้การรถไฟต้องจำกัดสิทธิผู้ใช้บริการซึ่งจะช่วยประหยัดงบได้ปีละ 2,589 ล้านบาทดังนั้นจึงมอบหมายให้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังศึกษาว่าจะปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์อย่างไรทำให้นิดอาชีพรปภ.มีรายได้รายวันและสิริวัลแม่ค้าขายของกิฟต์ช็อปซึ่งมีรายได้ไม่แน่นอนเฉลี่ยต่อเดือนเพียง 9,000 บาทเกิดคำถามว่าพวกเขาจะเข้าข่ายกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ต้องเสียค่ารถไฟครึ่งราคาหรือสามารถขึ้นรถไฟฟรีได้อีกต่อไปหรือไม่ วงศธรโตพงษ์เกษมถ่ายภาพรัตนาพรทานน้ำข่าว5หน้า1รายงาน